สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเจาะลึกเรื่องสำคัญกันนะครับ คือเรื่องมะเร็งปอด เราจะมาไล่เรียงดูกันเลยตั้งแต่เอ่อการตรวจเจอไปจนถึงการดูแลรักษาเลยครับ มีข้อมูลเปรียบเทียบหนึ่งน่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าร่างกายเราเหมือนสวนสวยๆนะครับ
ค่ะ
แต่เซลล์มะเร็งปอดนี่สิ เหมือนวัชพืชร้ายเลย แบบโตไม่หยุดควบคุมไม่ได้
อืม ใช่เลยค่ะ การเปรียบเทียบนี้เห็นภาพชัดเจนมาก
การจะจัดการมันเนี่ยต้องอาศัยทีมผู้เชี่ยวชาญหลายด้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การดูแลมะเร็งปอดนี่ซับซ้อนค่ะ ต้องใช้ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายสาขาจริง ๆ มาร่วมมือกัน
งั้นวันนี้เรามาทำความเข้าใจกันดีกว่าครับ ตั้งแต่เอ่อวิธีหาเจ้าวัชพืชร้ายนี้ให้เจอ หรือก็คือการวินิจฉัย ไปจนถึงว่าเราจะวางแผนจัดการสวนของเรายังไง หรือก็คือการรักษา
ได้เลยค่ะ
มาเริ่มที่การวินิจฉัยก่อนเลยทำยังไงถึงจะเจอครับ ข้อมูลบอกว่าอาการแรก ๆ นี่อาจจะแบบไม่ชัดเจนเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ หลายคนไม่รู้ตัวเลยในตอนแรก
ครับ เครื่องมือที่ใช้ก็จะมี เอ็กซเรย์หรือ ซี ที สแกน พวกนี้ช่วยเห็นภาพกว้าง
ๆ ค่ะ ช่วยได้เยอะ แต่ยังไม่ยืนยันนะคะ
ๆ ใช่ครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลย ข้อมูลย้ำมาก ๆ คือการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจหรือ biopsy อันนี้เหมือนส่งตัวอย่างวัชพืชไปให้แลบดูเลยว่ามันคืออะไรกันแน่
ถูกต้องที่สุดค่ะ การตัดชิ้นเนื้อนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดเลย ไม่ใช่แค่บอกว่าเป็นมะเร็งไหม แต่ต้องรู้ให้ได้ว่าเป็นมะเร็งชนิดไหนกันแน่
อ๋อ ครับ
ค่ะ เพราะข้อมูลตรงนี้แหละค่ะที่จะบอกว่าต้องรักษาแบบไหนถึงจะเหมาะสมสำหรับคนคนนั้น
เข้าใจแล้วครับ
บางทีอาจจะต้องตรวจอย่างอื่นเพิ่มด้วย อย่าง พี ที ซี ที scan เพื่อดูว่ามันลามไปที่อื่นหรือยัง
ครับ พอรู้ผลชัดเจนแล้ว ทีนี้แผนการรักษาล่ะครับ เป็นยังไงต่อ
อืม แผนการรักษานี่จะขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งชนิดของมะเร็ง ระยะของโรค แล้วก็สภาพร่างกายโดยรวมของผู้ป่วยเองด้วย
ครับ การรักษาหลักๆ ที่คนส่วนใหญ่นึกถึงก็คือการผ่าตัดใช่ไหมครับ แต่ข้อมูลบอกว่าจริง ๆ แล้วมีผู้ป่วยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่เหมาะกับการผ่าตัด มักจะเป็นแค่ระยะเริ่มต้นมาก
ใช่ค่ะ การผ่าตัดเป็นทางเลือกที่ดีมาก ถ้าทำได้ในระยะแรก ๆ แต่ก็มีผู้ป่วยส่วนน้อยที่มาถึงมือหมอในระยะนั้น
ๆ ครับ แล้วนอกจากการผ่าตัดมีอะไรอีกบ้างครับ
ก็มีการฉายรังสีหรือที่เรียกกันว่าฉายแสงนะคะ อันนี้ก็มีเป้าหมายหลากหลายเลย
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อาจจะฉายเพื่อหวังผลให้หายขาดไปเลย ซึ่งมักจะทำร่วมกับยาเคมีบำบัดหรือคีโม
อ๋อครับ
หรืออาจจะใช้ฉายรังสีเพื่อควบคุมกรณีที่มะเร็งมันกลับมาเป็นซ้ำ หรือแม้แต่ฉายเพื่อบรรเทาอาการก็ได้ค่ะ เช่น ลดปวด ลดเลือดออก
ผมเห็นในข้อมูลพูดถึงเทคนิคใหม่ ๆ ด้วยครับ อย่าง ไอ เอ็ม อาร์ ที หรือ วี เอ็ม เอ ที พวกนี้มันช่วยให้ดีขึ้นยังไงครับ
อ๋อค่ะ เทคนิคพวกนี้เป็นการฉายรังสีแบบที่เอ่อมันมีความแม่นยำสูงขึ้นมากค่ะ คือสามารถกำหนดขอบเขตลำรังสีให้ตรงกับก้อนมะเร็งได้ดีขึ้น
ครับ
ทำให้เนื้อเยื่อดีๆ ที่อยู่รอบๆเนี่ยได้รับผลกระทบจากรังสีน้อยลง ซึ่งก็จะช่วยลดผลข้างเคียงบางอย่างลงได้ค่ะ
น่าสนใจครับ ต่อมาก็คือยาเคมีบำบัดหรือคีโมที่เราคุ้นเคยกัน
ค่ะคีโม
หลักการคือยาจะไปทำลายเซลล์ที่มันแบ่งตัวเร็วๆ ซึ่งเซลล์มะเร็งก็เป็นแบบนั้น แต่ทีนี้เซลล์ปกติบางอย่างของเราก็แบ่งตัวเร็วเหมือนกัน อย่างเซลล์รากผมหรือเยื่อบุในปากในท้อง
ใช่เลยค่ะ นั่นแหละคือสาเหตุของผลข้างเคียง
ครับ แล้ววัตถุประสงค์ของการให้คีโมล่ะครับ
ก็มีหลายอย่างค่ะ อาจจะให้เป็นยาเสริมหลังผ่าตัด เพื่อลดโอกาสกลับเป็นซ้ำ
ครับ
หรือให้ก่อนผ่าตัด หรือก่อนฉายแสง เพื่อให้ก้อนมันเล็กลงก่อน
อ๋อ
หรือใช้เป็นยาหลักในการรักษาเลยก็ได้ในบางกรณี หรือบางทีก็ให้เพื่อประคับประคองอาการค่ะ
ครับผม แล้วยาคีโมแต่ละตัวนี่เหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนกันเลยค่ะ ยาแต่ละตัวออกฤทธิ์ต่างกัน มีจุดเด่นจุดด้อยต่างกัน การเลือกสูตรยา การปรับขนาดยาเนี่ยต้องละเอียดมากๆ ดูเป็นรายบุคคลไปเลยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ต้องระวังผลข้างเคียงที่อาจจะรุนแรงด้วย อย่างบางตัวเช่นแพคลิทักเซลอาจทำให้เกิดภาวะแพ้ยาหรือภูมิไวเกินได้ หรือยาไอริโนทิแคนอาจทำให้ท้องเสียรุนแรงมาก
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ๆ ค่ะ ดังนั้นการให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยต้องทำโดยบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ต้องมีการเฝ้าระวังติดตามอาการอย่างใกล้ชิดมากๆค่ะ
ครับ เรื่องการจัดการผลข้างเคียงนี่ดูจะเป็นเรื่องใหญ่เลย ที่พบบ่อยๆ นี่มีอะไรบ้างครับ แล้วเราพอจะรับมือยังไงได้บ้าง
ที่พบบ่อยๆ ก็อย่างเช่น คลื่นไส้ อาเจียน อันนี้ส่วนใหญ่ก็มียาช่วยได้ดีระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็แนะนำให้ทานอาหารทีละน้อยๆ แต่บ่อยๆ แทน
ครับ
ผมร่วง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนกังวล แต่ส่วนใหญ่มันเป็นแค่ชั่วคราวนะคะ พอหยุดยาก็จะขึ้นใหม่
อืม ครับ
อาการอ่อนเพลีย อันนี้ก็พบบ่อยค่ะ
แต่ที่ผมเห็นในข้อมูลแล้วดูน่ากังวลเป็นพิเศษคือ ภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำ อันนี้อันตรายยังไงครับ
อันนี้สำคัญมากค่ะ เพราะเม็ดเลือดขาวคือทหารของร่างกาย พอต่ำลงภูมิต้านทานก็จะต่ำตามไปด้วย ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายมาก แล้วพอติดเชื้อก็อาจจะรุนแรงได้ง่ายกว่าคนปกติ
แล้วต้องดูแลตัวเองยังไงครับช่วงนั้น
ต้องระวังเรื่องความสะอาดมากๆค่ะ ล้างมือบ่อยๆ เลี่ยงไปในที่ที่คนเยอะๆ แออัด ถ้ามีไข้แม้เพียงเล็กน้อย หรือมีอาการติดเชื้ออะไรก็ตาม ต้องรีบไปหาหมอทันทีเลยค่ะ อย่ารอ
ครับผม มีเรื่องอื่นที่ต้องระวังเป็นพิเศษอีกไหมครับ
มีอีกสองเรื่องที่อันตรายมากๆค่ะ คือยาเคมีบำบัดรั่วออกนอกเส้นเลือด
รั่วออกนอกเส้น
ใช่ค่ะ คือถ้ายาบางชนิดมันรั่วออกจากเส้นเลือดที่ให้ยาเนี่ย มันสามารถทำลายเนื้อเยื่อบริเวณนั้นได้รุนแรงเลยค่ะ อีกเรื่องคือภาวะภูมิไวเกินหรือการแพ้ยาอย่างรุนแรง
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าผู้ป่วยรู้สึกผิดปกติอะไรก็ตามระหว่างให้ยา เช่น เจ็บ แสบ ร้อน บวม แดงบริเวณที่แทงเข็ม หรือมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกต้องรีบแจ้งพยาบาลทันทีเลยนะคะ
เข้าใจแล้วครับ ต้องสังเกตอาการตัวเองตลอด
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่สำคัญ อย่างการดูแลสุขภาพช่องปาก ป้องกันเยื่อบุช่องปากอักเสบ การทานอาหารที่มีประโยชน์ โปรตีนสูง พลังงานสูง เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงพอจะสู้กับโรคและการรักษาได้
ครับ
การสื่อสารที่ดีกับคุณหมอ พยาบาล มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจต้องถาม แล้วก็การมาตรวจตามนัด อันนี้ก็สำคัญมากๆค่ะ
ฟังดูแล้วสรุปได้ว่า การดูแลรักษามะเร็งปอดนี่เป็นเส้นทางที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนละเอียดอ่อนมากๆนะครับ ตั้งแต่การวินิจฉัยที่ต้องเป๊ะการรักษาที่มีหลายวิธีให้เลือก ไปจนถึงการจัดการผลข้างเคียงที่ต้องใส่ใจจริง ๆ การเปรียบเทียบเรื่องสวนกับวัชพืชตอนแรกนี้เห็นภาพเลย
ใช่เลยค่ะ แต่สิ่งที่ดีคือการพัฒนาการรักษาใหม่ๆ ก็มีมาเรื่อยๆ ไม่หยุดนิ่งนะคะ แต่หัวใจสำคัญจริงๆ ก็ยังเป็นการสื่อสารที่ดีระหว่างผู้ป่วยกับทีมแพทย์ และการที่ผู้ป่วยดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วย
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็ยิ่งตอกย้ำว่า การตรวจเจอโรคให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยสำคัญมากจริงๆ แม้ว่าอาการเริ่มต้นมันอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรก็ตาม
จริงครับ ก่อนจะจบกันวันนี้ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะครับ เมื่อเราเห็นแล้วว่าการรักษามันซับซ้อน มีผลข้างเคียงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ลองนึกดูว่าถ้าผู้ป่วยมีความเข้าใจในชนิดของมะเร็งของตัวเอง เข้าใจทางเลือกการรักษาต่างๆ อย่างถ่องแท้มากขึ้น มันจะส่งผลต่อเส้นทางการรักษาทั้งหมด และผลลัพธ์สุดท้ายของเขาได้อย่างไรบ้าง น่าคิดนะครับ